สวัสดีครับทุกคนครับตอนนี้นี่เราก็มาอยู่ในสถานที่เดิมนะ <laughs> ใครยังไม่เคยดูคลิปนะดูที่นี่นะ เราเนี่ยอาจจะมาเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่เลยนะที่นี่นะพี่ใช่ไหมพี่จ๊าบ
ใช่
เราเปลี่ยนแปลงอะไร
<laughs>
หลายอย่างนะครับมานี่มานี่ตอนนี้อะไรเปลี่ยนแปลงบ้าง ตอนนี้เรามาอัปเดตนะหลังจากที่เราไม่ได้มานานนะตอนนี้ก็ยังเปิดอยู่
อืม
เรายังมีที่เล่นอยู่อันนี้เปลี่ยนไปละ นี่ตู้คีบตุ๊กตาแบบไหนเข้าข่ายการพนันบ้างอันนี้เราไม่ต้องสนใจมาแล้วกันเนาะอันนี้ถือว่ามีป้ายติดที่เป็นเปลี่ยนแปลงคือมีป้ายติดใช่ไหม
ใช่
แล้วก็อันนี้ชัดเจนเลยราคาเท่าไหร่
300
300นะแต่ตอนที่เรามาครั้งแรกพี่ชาร์ปมันเป็นแบบไหน เราต้องหยอดแล้วมันค้างไว้ได้เลยใช่ไหม
มันค้างได้
ดังนั้นเนี่ยคนที่รอเขาเรียกอะไรเสียบตัวเสียบ
ใช่
ก็จะมารอเสียบรอเสียบ
สายเจียบไงสายเจียบ
แต่มาเรามาดูกันนะตอนนี้นะว่าเราจะเสียบได้ไหมพี่ชาร์ปว่าเสียบได้ไหม พี่ว่าชาร์ปว่าเขาจะแก้ได้ไหม
เจ็บได้ไหม ผมว่าแก้ได้ <laughs> ผมว่าแก้ได้แหละ
ฮะ แก้ได้เหรอ
ใช่
ไปดูนี่ลองดู20ก่อนนะยองหยอดพี่ชาร์ปก็ได้มาแล้วนะ
อ้าวไปไหนอ่ะ
โอเคที่นี่เป็นที่เดิมนะตัวกลมหายไปแล้วนะตอนนี้อัปเดตตุ๊กตาหน่อยพี่ชาร์ปเป็นไงบ้าง นี่นะอันนี้อะไร
I am good
โอเคอันนี้ ดิกเกิลตา อันนี้เด็กตาย <laughs> อันนี้อะไรคิตตี้
ตีติด
อันนี้อะไร
หัวใจ
ใจใจ
ฮะ
ใจใจอันนี้
เด็กดอย
เด็กดอยอันนี้
ฮะ
ชื่ออะไรนะตัวเนี้ยน่ารักดีว่ะ
ไม่รู้ว่าในสนุปปี้อ่ะ
น่ารักนะ
น่ารักดี
ตัวนี้อะไรโตโตโร่
อัปโล
อันนี้เลทหน่อยนะทุกคนจะให้เซนเซอร์คงเซนเซอร์ไม่ไหวนะ อันนี้จิงโจ้กระต่ายอันนี้บาว
กระต่าย ร้าว
เสา
เสาเสาเสา
ใครขี้เกียจพูดเดธรรมะนะแล้วก็ R2D2 อันนี้อะไร
ซันซัน
ซันนะอันนี้รถ พี่ชาร์ปคิดว่าตู้ไหนคนน่าจะมาเล่นเยอะสุด
ตู้ไหนอ่ะ ตู้ไหนดีนะไม่รู้อ่ะ
แต่พี่วาฬชอบอันนี้ไง
<laughs> เห็นเหลืองๆไม่ได้เลยนะพี่วาฬ เหลืองๆอ่ะ
ลองดูนะอ่ะพี่ชาร์ปดูนะ 300/0 นะ
ไหนหยอดไปสิ ไม่เข้าครับ <laughs> ยังไม่เข้า
อ่ะ เขาไม่พี่วาฬเล่นว่ะ
อุ้ยอุ้ย อุ้ยอุ้ย อ้าว อ้าว ยังไงนะ แม่
ยังไงนี่ อันนี้แล้วกันอันนี้อ่ะลองดูนะนี่ดูตรงนู้นดีกว่า1 2 3
อุ้ยต้องขยับขาก่อน แน่เห็นนะ
โอ้นี่ไง ทับ10นะมีเวลา27วินาทีนะ
อ่า
2 1
โอ้ย โอ้ยคลิปอะไรนี้
ทำไมมัน นี่ไงพี่ชาร์ปดู10/300พี่ชาร์ป
ใช่
เดี๋ยวเราลองดูนะเราจำไว้นะเรารีบดูนี่ไว้เราลองทิ้งเวลาดูเพราะแต่ก่อนเนี่ยเวลาตรงนี้มันจะหายไปใช่ไหม
ใช่
แล้วพอเรามาหยอดอีกทีมันก็จะขึ้นเป็น20ถูกไหม
ใช่
เดี๋ยวตอนนี้เราลองดูดิว่าเราผ่านไปเลยแล้วเดี๋ยวเราค่อยมาใหม่นี่นะมันยังค้างอยู่นะ
ทำอะไร
เนี่ยสำคัญคือพี่ชาร์ป คิตตี้จะคีบยังไงตั้งขนาดเนี้ย
<laughs> ก็ไม่รู้สินะ
ต้องให้คีบพวงกุญแจป่ะ
โอ้
เนี่ยแล้วอีกอันหนึ่งพี่ชาร์ปมาดูนี่มาดู
ขา ใหญ่ไปนะ
เนี่ย
โคตรละ
กลมดิกจะคีบยังไง
นั่นสิ
ขามันยัง10อยู่นะเห็นป่ะ ดูได้เลยอ่ะมันไม่ต้องค้างอ่ะ
อืม
แปลกนะพี่ชาเนาะ
ใช่
ไอแอมกรุ๊ป
I am good
ลองดูนะ30/100มันเป็นยอด1 2 3ต้องขาออกมาก่อนใช่ไหม1 2 3นี่ไง10ที่มัน
เล็งสิ
ไม่เล็งแล้วที่มันตรงๆเลยเรารู้กันอยู่1 2 3
จื้อโอ้คลิปหัวคลิปหัว
ยังขึ้นอยู่นะ300/10เรากลับไปดูตู้เดิมกันหายยังหายยัง หายแล้วหายแล้วหายแล้ว
อ้าว
หายแล้ว
หายแล้วเหรอ
อันนี้หายแล้วนะเห็นไหมตู้นี้นะ
อืม
ย้อนจำได้ใช่ไหม
ได้
ทุกทีเนี่ยถ้าเรามาหยอดมันจะขึ้นเป็น300/20ถูกไหม
อ๋อใช่ถ้าหยอดเพิ่มเนี่ย
ก็ ดูที่มันจะ reset ไหมพี่ช้างว่า reset ไหม
น่าจะเป็น reset
ลองดูนะ 1 2 3นี่นะ
มากกว่า ขยับขา
อุ้ย เขา reset แล้วทุกคน ตอนนี้คือ reset นะ
reset แล้ว
ตุ๊กตาที่เป็นพลาสติกนี่มัน ยากยากจริงๆนะพี่ชาเนาะ
โอ้สุดๆอ่ะ
มันดิ้นได้ตลอดทางเลย อ่ะให้พี่ชาร์ปเล่นเหรียญสุดท้ายพี่วานแลกมา40ก็พี่วานก็อยากให้พี่ชาร์ปลองดู
ไปฝั่งโน้น
ไม่ใช่ดินี่เราจะไปแลกอันเดิมไง
อันเดิมเหรอ
เล่นอันเดิมไงว่าให้เขาดูว่ามันสรุปแล้วมัน reset จริงๆไหมนี่มันทับ10อยู่นะมันมีเวลาอยู่ แต่ถ้าเกิดว่าตรงนี้มันยังขึ้นอยู่ล่ะ เราลองดูอ่ะพี่ชาร์ป1 2 3เอาขามา
อืม
เรารู้แล้วเนาะพี่ชาเนาะ
ใช่
นี่นะทุกคน
โอ้ขยับหัวมาบึ๊กเลย
ทำตุ๊กตา <laughs> ตอนนี้ถ้ามีปัญหาอยู่อย่างหนึ่งพี่ชาร์ป
คือ
ตอนนี้นะเราสรุปแล้วว่าเครื่องมัน reset นะแต่ว่ามันอาจจะรอประมาณสักนาทีหนึ่งเนาะ
reset ประมาณนั้น
นาทีหนึ่งมันก็จะ reset ก็กลายเป็นศูนย์ใหม่ก็คือต้องหยอดต่อเนื่องให้ครบ300เนาะ
ศูนย์เหมือนเดิม ใช่
ถ้ากับว่า300/300เราก็จะได้ตุ๊กตาหรือเปล่า
อืม
หรือว่าเราจะต้องคีบจนกว่าจะได้เหมือนเดิม
นั่นเนี่ย
แต่คราวนี้พวกตัวเสียบอะรอเสียบไม่ได้แล้วนะ
ใช่
จะทำยังไง
ทำยังไงอ่ะปล่อยมันไป
ก็ทำอะไรไม่ได้เนาะ
ทำยังไงก็ไม่รู้จะทำอะไรอ่ะ
แต่เราไม่รู้นะว่าถ้าเราหยอด300 บาทอะตามเนี้ยมันจะเป็นตู้จำหน่ายสินค้าอัตโนมัติหรือเปล่าหรือว่าเขาต้องให้เราคีบเหมือนครั้งที่แล้วอะ
นะฮะ
ต้องให้เราคีบจนกว่าจะได้อะถ้าไม่ได้ก็คือไม่ได้อะ
ใช่
ฉะนั้นน้องๆพิจารณากันดูว่าตู้เนี้ยมันเป็นตู้คีบตุ๊กตาหรือตู้จำหน่ายสินค้าอัตโนมัติแบบหยอดเหรียญแล้วกัน
<laughs>
เนาะเราทำให้ดูประมาณนี้เนาะพี่ชาวเนาะ
ใช่
อัปเดตให้ดูนะว่าตอนนี้มันเป็นอย่างนี้แล้วนะโอเคถ้าใครอยากมาเล่นก็ตามมาเล่นแล้วกันพี่ชาบคิดว่า มีขอลองอีกสักงบอีก20วะ แม่
เหมือนเราคันน่ะ
ใช่ ขอดูอีกสัก20อยากรู้พี่ชาบ ไม่มี20เลยว่ะพี่ชาบมีปะ
มี
ไม่มีอ่ะพี่วาฬไม่มีว่ะ ขอยืมหน่อยขอยืมหน่อย ไม่ต้องคันอ่ะหยอดเลย พี่ชาบเล่นเองเลย ไม่คันละ นี่ไงหายไปละ พี่ช้างคิดว่าเราจะเล่นตัวไหนตอนนี้ตู้ทุกตู้เป็นพลาสติกหมดเลย นี่มีดิ้นกันตุ๊บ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 เลย
ฝั่งนู้นไปดูฝั่งนู้นเลย
ไปดูฝั่งนู้นไปมันมีหลายโซนนี่เนาะ นี่ทุกคน โหนี่ก็กลมดิกเลยตอนนี้นี่สวยว่ะพี่จ๊าบ
ตัวนี้
นี่ตัวนี้หายหมดละเห็นไหม
ใช่
นี่นะ แล้วก็ข้างล่าง พี่จ๊าบจะเล่นตัวไหน
<laughs>
pattern ใหญ่ใช่ไหม
ฮะมา
<laughs> ไอ้ชาร์ป
<laughs> มา
เอาแล้วไง
เอามา
ไม่น่าเลยดีนะมาเห็นตอนสุดท้าย อ่ะนี่คือเหลี่ยมกูไม่สน
นั่งเลยไอ้สอน ขอเป็นม้าเอา
ได้ไม่ได้ไม่รู้
ให้ม้าเล่น
<laughs> ลุงนี้น่าหยอดม้าให้ครบ300ไปเลยเนาะ
ได้ไม่ได้ไม่รู้
แต่เป็นม้าขอซัดก่อน
แต่ มาตัดก่อน
ยาวทุเรศจริงๆ
โอ้ย
พลาสติก bye bye
มาจะติดไฟมา
โอ้โห นี่นะทุกคน300/10
เออไปเล่นตัวที่ ออกน้อยๆดีกว่าปะ
ไม่เอาม้าแล้วเหรอ
ไม่เอาแล้ว ไหน
เฮ้ยตัวนี้พี่ทับน่าสนใจนะเพราะว่ามันอาจจะล็อกได้นะพี่ทับเฮ้ย
ตัวนี้เหรอ หาแบบนี้ลองดู
ขาจิกด้วย
หาจริง
ขามันขาเกาหลีเลย
อ๋อใช่ใช่
มาลองดูดิ เฮ้ยตู้นี้พิเศษดีนะ เราอาจจะมองข้ามตู้นี้ไปหรือเปล่าเดี๋ยวมาดูกันนะทุกคน
ไป
อุ้ย ป๊อกดังอุ้ย
ป๊อกรูดปึ๊บ
ลูดเหรอ
ฮะ
ลูดไหม
รูด
ไม่ได้โดนปีกใช่ไหม
ไม่โดนไม่โดน
สรุปได้ไหม
ฮะ
คิดป่ะ
อ้าวได้ไหมล่ะเห็นว่าได้ไหมล่ะ
300/10 นะ
แต่ขัดอะอาจจะขัดได้
ขัดได้ไหม
ได้
เราลองไหมคลิปหน้าเรามาลองดูไหมเราจะขัดได้ไหม
ฮะ ไม่รู้นะ2-1เข้าน่าจะเข้าได้อยู่
ถ้าเราจะขัดตู้พวงกุญแจเราจะขัดได้ไหม เดี๋ยวมาลองดูนะทุกคนโอเคงั้นวันนี้ตอนนี้ไปก่อนเนาะ
ไป
อัปเดตให้ดูนะว่าตอนนี้เป็นยังไงนะ
ได้อย่าพูดเสียงดังเลย